ถ้ามี baby เมื่อไหร่หนูให้100,000
โอ้โห
รับขวัญหลานก้อนแรกเลยหนูให้คนแรกเลย100,000 บาท
ขอบคุณค่ะขอบคุณสิ นั่งเถอะเชิญครับ โอ้โห เชิญนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ส้มพี่ปองน่ารักยังไงคะ
ตอบเลยครับ
มองไม่ถูก
เฮ้ยตอบจริงใจ ดุแต่จริงใจ พูดในสิ่งที่เป็นจริงแล้วก็ เหมือนจะเจ้าชู้นะแต่ว่ารักจริง
เออ <laughs> เขินมากพี่ส้มเหมือนแบบเหมือนตอนเนี้ยเอวเหลือศูนย์แล้วนะตอนเนี้ย
บิดเหรอหรือยังไงเอวเหลือสูงเลย
ไม่ใช่ ก็แบบ เขินจนแบบบิดจนแบบเขินไงเขินจนแบบ ถ้ามีเบบีเมื่อไหร่หนูให้100,000
โอ้โห
รับขวัญหลานก้อนแรกเลยหนูให้คนแรกเลย100,000 บาท
ขอบคุณค่ะขอบคุณสิ เดี๋ยวพี่เร่ง ไอ้คืนนี้ไม่ได้สิพี่ต้องทำงาน
ทุก คนจำคำพูดดิฉันไว้นะทวงได้ตลอดเลยทวงได้ตลอดเวลาเลย
โอ้โหเนี่ยน้องมันรักจริงเห็นไหม กูรักมึงแพรรี่ร้องไห้ดีไหม
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตจริงใจที่จะพูดกูมึงกับน้องรัก
เออ
ขอบคุณที่ support
ก็ต้องหายเด้อ